กราบคารวะอาจารย์หมอเขียว กราบคารวะครูทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ชื่อพรพิษสามสี เป็นเตรียมจิตอาสาสวนสองนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรี หลักสูตร7 ปีค่ะวันนี้จะมาส่งการบ้านค่ะจากเรื่องเดิมเรื่องที่แล้วนะคะ ครั้งนี้จะไปภูผาค่ะแต่คราวนี้คราวที่ผ่านมาจะไปค่ายหรือจะไปภูผาได้บอกพ่อบ้าน เป็นเวลาใกล้ชิดคือแค่ 2-3 วันเองแต่เที่ยวนี้ได้บอกเป็น พ่อบ้านร่วมเดือนนะคะ ร่วมเดือนแล้วก็กิเลสมันก็คอยดูอยู่ว่า จะมีอะไรเนาะเพราะว่าถ้ากิเลสมันเคยคอยคิดว่าถ้าบอกหลายวันเนี่ย พ่อบ้านท่านจะต้องดุแน่ๆเลย แต่คราวนี้ก็กล้ามากเลยค่ะ พอ 2-3 วันที่ผ่านมา ท่านก็ดุบ้างอะค่ะ ท่านก็ดุบ่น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 บ้างแล้วก็ทีนี้ การไป การพี่น้องทางพี่น้องสวนสองค่ะจะไปวันที่7 มิถุนา กิเลสมันก็ดีใจค่ะกิเลสดีใจบอกว่า แล้วอยู่ๆมาทางพี่น้องก็เลื่อนมาเป็นวันที่6แล้วอยู่ๆมาทางพี่น้องก็เลื่อนมาเป็นวันที่7และสรุป ครั้งล่าสุดนี้พี่น้องก็เลื่อนมาเป็นวันที่6เหมือนเดิมค่ะ คืออย่างนี้ค่ะคือวันที่5 มิถุนาต้องไปตลาดนัดไปขายของ แล้วก็ วันที่6อ่ะวันที่6จะต้องไปนอนที่สวนสอง แล้ว วันที่5พอขายของเสร็จมันก็ไม่สะดวกค่ะลุกลี้ลุกลนคือ ก็ต้องให้พ่อบ้านมาช่วยเก็บของแล้วก็คือมันหลายอย่างค่ะ แล้ว ทีนี้ก็กิเลสมันก็ไม่ค่อยชอบอ่ะที่ จะไปวันที่6อะค่ะแต่ว่า มีพี่น้องหมู่มิตรดีค่ะก็ ท่านบอกว่าจะออกรถ บ่ายแก่ๆหน่อยรอ พี่เพื่อนพิษไปด้วยกันนะคะก็ขอบคุณพี่น้องหมู่มิตรดีมากค่ะคือที่ว่าไม่ได้ดั่งใจกิเลสนะคะเพราะว่ามันก็ต้องเอาเสื้อผ้าออกไปที่ตลาดเลย เอาเสื้อผ้าออกไปที่ตลาดเลยพอขายของเสร็จก็ต้องรอพ่อบ้านให้มาเก็บของ แล้วก็เราก็ไปเลยแบบว่า ลุกลี้ลุกลนนะคะมันไม่ได้อาบน้ำมันไม่สบายตัวมันก็กิเลสเขาก็ไม่ค่อยชอบอะค่ะคืออยากจะไปแบบสบายๆไม่เร่งรีบอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็ แล้วพ่อบ้านจะบ่นไหมบ่นอีกเที่ยวไหมเนาะวันมาเก็บของอะค่ะเพราะว่าท่านก็ ค่อนข้างจะบ่นแล้วจะบ่นค่ะเวลาจะเดินทางค่ะแต่ว่าท่านก็มาช่วยเก็บของให้พากลับบ้านเรียบร้อยทุกครั้งเลยค่ะแต่ท่านต้องบ่นก่อนค่ะกิเลสมันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่า มาคิดดูก็น่าจะเป็นกุศลของเราได้แค่นี้ ก็ดีมากแล้วเพราะว่านั่นน่ะ เย่เย่เย่ดีใจจังไม่ได้ดั่งใจ ตั้งตนอยู่ ในความลำบากกุศลธรรมเจริญยิ่งได้แค่นี้ก็ดีมากแล้วค่ะ ท่านให้ไปนี้ท่านจะบ่นมากบ่นมากนิดก็ไม่เป็นไรนั่นคือเงาของเราเราก็เคยคงเคยบ่น คนอื่นมาเหมือนกันนะคะ นี่ถ้าไม่มาพบแพทย์วิถีธรรมให้เราก็จะแย่มากกว่านี้เพราะว่าเราจะ ก้าวข้าผ่านตรงนี้ไม่ได้แต่ทีนี้ไม่เป็นไรท่านบ่นนิดหน่อยน้ำตาก็ซึมหน่อยนึงแต่ก็ซึมแป๊บเดียวมัน ก็หายอะค่ะ ได้พี่น้องหมู่มิตรดีค่ะ ช่วยพูดช่วยอะไรก็มันก็หายค่ะมันคือว่า คุ้มแล้วค่ะที่ได้มาเป็นลูกศิษย์แพทย์วิถีธรรมลูกศิษย์อาจารย์หมอเขียว คือ ได้ประโยชน์มากค่ะมันได้แบบว่าได้ เหมือนเกิดใหม่ในร่างเก่าค่ะ ค่ะแล้ว ก็คิดว่า จะร่วมบำเพ็ญเข็นกงล้อพระธรรมจักรไปกับพี่น้องหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะกราบสาธุค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนาเพื่อนพิษค่ะ บอกว่ารู้อยู่ว่าท่านจะบ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอาเพื่อนพิษได้กำไรนะเนี่ยต้องเคยบ่นใครมาแน่ๆเลย เคยบ่นคนอื่นมาบ้างไหมคะ
เคยค่ะเมื่อก่อน
อ๋อเราก็เคยแปลว่าตอนนี้น่ะกำลังได้ใช้นะเนี่ย ได้ชดใช้อยู่ โดยอาศัยพ่อบ้านนั่นแหละเป็นผู้ที่มาให้เราได้ชดใช้ ให้เมตตาท่านให้มากๆนะคะท่านอุตส่าห์มาให้เราได้ใช้อ่ะมาเก็บดอกมาเก็บ <laughs> มาเก็บ
ท่านก็บ่น ค่ะท่านก็บ่นทุกเที่ยวแหละค่ะเวลาไปค่ายแต่ท่านก็มาเก็บของให้ แต่ว่าไปแบบท่านไม่เต็มร้อยค่ะแต่ว่าท่านก็มาเก็บของให้เก็บเสื้อผ้าให้พากลับบ้านแต่ท่านก็ให้ไปแบบไม่เต็มร้อยก็คิดในใจว่าทำให้ดีที่สุดต่อไปท่านจะได้ ตามมาดูเราบ้างว่าเราไปทำอะไรท่านได้มากับเราบ้าง <laughs> ไม่ได้อยากอะค่ะ
ค่ะ นั่นแหละดีแล้วดีแล้วเรารู้แล้วแล้วเราก็รู้ตอนที่มีน้ำตามีอะไรนะเมื่อกี้พูดถึงเหมือนมีน้ำตาด้วยน่ะ
น้ำตาไหลออกมานิดนึงแบบ อะไรจะบ่นเลยกันนั่งหนาเนี่ยบ่นมันนานแล้วบ่นจนเหนื่อยแล้วแต่มาคิดว่านั่นไม่ใช่เขาเรา บางทีก็ได้บางที
แล้ว
ก็ทำได้บางทีก็ทำไม่ค่อยได้ <laughs> โดนประจำ
มันตามได้ตามไปดูไหมอ่ะมีความอยากอะไร
มันได้ตามไปดูไหม
ตามดูกิเลสไหมคะตามเข้าไปดูไหมแม้ว่ามันทำไมมันมีน้ำตามันอยากอะไร
ความอยากอะไร มันมีตาแบบว่า ทำไมท่าน แบบไม่เข้าใจสักทีอะค่ะไม่เข้าใจทางที่เราเดินท่านก็ว่าเพี้ยนเพี้ยนไปท่านอะไรก็ไม่รู้หลงอะไรกันนั่งหนาท่านว่าอย่างเงี้ยวันวันหนึ่งหนึ่งก็อยู่ในซูมอะไรท่านไม่เข้าใจตรงนี้เราก็ ไม่อธิบายไม่ได้ค่ะอธิบายแล้วท่านก็ไม่เข้าใจท่าน แบบเดินคนละเส้นทางก็เลย อธิบายสั้นๆไม่อธิบายมากอธิบายไปท่านก็ไม่เข้าใจค่ะ
อธิบายไม่เข้าใจแล้วก็เลยไม่ค่อยอธิบายละไม่ค่อยอธิบายแล้วแปลว่าเราก็ไม่ได้หวังผลในการที่ว่าจะอธิบายให้ท่านเข้าใจได้หรือไม่เข้าใจก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ แต่มันก็ยังมีอยู่นะมันก็ยังมีอยู่ตอนนี้ที่พูดอยู่ก็ยังเห็นอยู่ว่ามันมีตัวจะเอาอยู่แต่มันก็ไม่ได้ดั่งใจมันก็เลยมีความคับแค้นเนาะ
เออ ค่ะมี
คับแค้นใจอยู่มีน้ำตาออกมาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เออ
เอาเมื่อไหร่ท่านจะหยุดพูดใช่ไหมตอนนี้กิเลสไม่อยากให้ท่านหยุดพูดหรือเปล่าคะ
มี ไม่ มันท่านไม่พูดแล้วค่ะ
อยากให้ท่านหยุดหรือเปล่า
ท่านไม่พูดแล้วค่ะท่านพูดแค่วันเดียวที่หนักแล้วท่านก็ไม่ได้พูดแล้ว ท่านก็ไม่พูดแต่ท่านก็ไม่เข้าใจอะค่ะท่านไม่เข้าใจคือนานมากแล้วกิเลสมันบอกว่านานมากแล้วทำไมท่านไม่ยอมเข้าใจในหนทางที่เราเดินนะทำไมคือมันจะเอาอะค่ะมันจะเอา
โอ้มันจะเอาอ๋อรู้อยู่นะรู้อยู่ว่ามันจะเอา ว่าเมื่อไหร่ให้ท่านเข้าใจ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันได้คำตอบหรือยังว่าท่านจะเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ชาตินี้ก็ได้เนี่ยได้คำตอบหรือยังคะ
เออ ได้คำตอบแล้วค่ะ
ได้คำตอบแล้วเนาะ
ได้คำตอบแล้วไม่ใช่ดื้อกับท่านนะคะคือว่า เราก็เห็นว่าครอบครัวก็ไม่ลำบากมาก ก็ไปสักหน่อยนึงแล้วก็ค่อยกลับมาทำหน้าที่ต่อมันไม่ได้ลำบากอะไรท่านก็สุขสบายดีก็ทำงานได้อยู่เนี่ยก็คิดไม่ใช่ว่าจะฝืดฝืนเกินไปมันพอลุยไปได้ค่ะ
ตอนนี้อุปสรรคไม่ได้อยู่กับท่านหรอกค่ะ อุปสรรคคือกิเลสในใจเราเนาะอยากให้ท่านเข้าใจ แต่ตอนนี้เราก็พิจารณาว่าท่านจะเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้
ค่ะ
เข้าใจเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราพิจารณาไปถึงตรงนี้แล้วเพื่อนพี่จะได้ไม่ต้องทุกข์ใจกับการที่ท่านจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจไงคะ
ค่ะ
เพราะถ้าเราวางใจได้แล้วว่าท่านจะเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้เนี่ย
ค่ะ อ่า
เรื่องที่ท่านพูดมาน่ะเราก็จะฟังได้ด้วยความสงบอ้อประเมินว่าถ้าท่านพูดอยู่ท่านยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจก็ได้ไงไม่เข้าใจก็ได้มันก็จบเราก็จะไม่ได้ทุกข์กับเรื่องนั้นเนาะ
ค่ะพยายามอยู่คิดว่าได้เลยคิดว่าให้ได้เลยให้ได้ค่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้จะวางแล้วค่ะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาลองประเมินผลรอบต่อไปนะ คะมาคุยกันดูว่าท่านพูดอีกนี่มันยังรู้สึกอยู่ไหมมันจะยอมได้หรือยังยอมให้ท่านเข้าใจก็ได้ไม่เข้าใจก็ได้เนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสาธุค่ะกราบขอบพระคุณคุณลูกค่ะ
ค่ะเชิญดรผุษดีค่ะ